ของไดโนเสาร์ไม่เอาทิ้งแล้วเหรอ
เอออยู่ในนั่นแหละ
อยู่ไหน
โอ้น้องกรณ์ดูหน่อยสิ
แม่ อยู่ไหนอ่ะ
สีเขียวสีอะไรหน่อยดิ
มันจะว่าไป แต่ว่าทำไมมือมือเปื้อนได้ไง
เออจับแบบนี้แล้วก็ระบาย อืมนั่นแหละ สีเขียวก็ได้นะ
ไม่รอช้อนทองนะ
เออ
เหมือนกุญแจเลย
ครับพวงกุญแจ ระบายสวยๆเดี๋ยวหูไงหูยังไม่ระบาย
หัวมันอ่ะ มัน
จุ่มไหม จุ่มสีไหม ใจนิ่งๆเย็นๆดิ
เอาแต่ว่าเอาไปแช่ตู้เย็นได้ปะ
แช่ไม่ได้จะแช่ทำไม
แต่ว่ามันแต่ว่ามันจะมือสกปรก
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เอ้ามือมันนั่นไงแขนขามันนั่นไง
แต่ว่าผมเสร็จแล้วนะ
โอเคเอาวางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปล้างมือ
แต่ว่ามันจะ
หืม
เอาตัวนี้ออกก่อน ก็เอาวางตรงนี้เลยมันจะนอน มันจะนอนมันมันจะนอนสบาย ไม่แน่มาครับมันจะนอนสบายแน่ๆนะ
ครับ
มันจะนอน
โอเค
มันจะนอนสบายเลย มันจะนอนสบายแน่ๆมันจะนอนสบายเหมือนก้อนนั่นแหละ
โอเคเอา <laughs>
ทำไมมันอยู่นิ่งครับ
ครับ
ทำไมมัน
ไปล้างมือไปลูกปะ